สบายดีสบายดี สบายดีทุกคนทางสองล่อน สิงคำ Channel หรือบ่าวรอนสิงคำ Channel ทักทายสบายดีเด้อทุกคนทักทายสบายดี ยามมื้อแลง กับบรรยากาศข้างเล้าไก่คือเก่าทุกคน บ่ได้ไปไสมาไสวนเวียนอยู่แถวนี้นะ มาเบิ่งไก่ก่อนพี่น้อง เข้าไปในเล้าก่อนบาดนี่เบิ่ง จึ๊บ ไก่มันก็จะ แบบว่าจังใดแหละ โอ้ยเนาะทุกคนมาเบิ่งนำกัน แม่นหยังอันนี้ โอ้ มันแม่นเข้าปาด เบิ่งเบิ่งโอ้ย มันหัวจังไดอันนี้เศร้าหัวแล้วบ่แหละ อันตรายแหละแบบนี้ น้ำไอ้หม่องไอ้แรงดัน รั่วหยดลงนี่ยังเกิดว่าแม่นเข้าปาดพี่น้องมันถือไอ้แกบ แกบขี้ไก่ มา ต้องหายังมาส่วนเอาขี้ไก่หม่องแห้งๆมาใส่ แกบแห้งมาใส่ ว้ายเฮ้ย มองคอต่อแรงดันมันขยับมันถอยไปจังไดนี่แหละ น้ำเลยหยุด เออออกกันบัดนี้ ลมขนาดเลย ลมพัดบีบี โอเคบาดนี้โอเคไปต่อทุกคนไป อย่างน้อควันคือไงง่อง ว่าที่เขาจูดไฟ ลามมาข้างนอก หรือว่าเขาเจ้าจุดไฟเผาไฟทางหลังมัน ข้ามไปทางฝั่งพุ่นบ่มอง สวนอ้อยเขาสวนมัน เดี๋ยวมาเสกเบิ่งกัน ว่า เบิ่งอาหารก่อนทุกคน กินไปจักตันเลยมันนี่เบิ่งเบิ่ง สองตันสามตัน สามตัน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก กิโลกรัม เดี๋ยวฝีอีกช่วง ทุ่มสองทุ่ม สำหรับเรานี่ กินไปแล้วสามตันทุกคน คือถังไซโล สำหรับบรรจุอาหาร จะมาเบิ่งเล่านี่ทุกคน เอานี่กินจากกิโลกันแน่ อ้าวรวยอยู่อาหารมองนี่ อืมมันเคยหัวมองนี่ ออกมองได้วะ มองนี่บ่ โอ้อันตรายล่ะ อืม ท่ออาหารมันรั่วพี่น้อง อืม หาอะไรมาอุด สามตันสี่ตัน สี่ตันห้าแล้วโอ้โห ตัวผู้นี่ กินสุดยอดเลยทุกคน อายุ กี่วันแล้ววะดูวะ สี่สิบสามวัน สี่สิบสามวัน กินไปแล้ว คาบ คาบบ่ายบวกตึงคาบไปตี ตีสี่ แล้วก็คาบสวยคาบบ่ายบ่ายสี่ สามโมงแรง กินไปแล้วบวกไปแล้วสามสี่ตันสี่ตันห้าโอเค จะสี่อีกรอบ รอบเย็นรอบค่ำอีก ห้าตันขึ้นไปแล้วท่านผู้ชมเลย สุดยอดเลยว่ากินอาหาร ไก่โตเต็มที่แล้ว โอ้ ทุกคน ว้าย ใจสิขาด เอาปิดจมูก ถึงฝุ่นถึงลมถึงควันคนเด้ยทางหลัง ทางหลังเหล่าไก่ ฝุ่นแน่ อืม ปวดโพ โพดโพว่ามันควัน มาหดสวนคือเก่าพี่น้อง โอเคโอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้นะทุกคนเด้อคือเก่ามุมเก่ามุมเดิม ฝากกดติดตามช่องบ่าวรอนสิงคำ Channel อีกเด้อพี่น้องอีกช่องหนึ่งเนาะ โอเคบ๊ายบายบ๊ายบายพบกันใหม่คลิปหน้า